สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่เต็นท์ 11 12 Auto อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราเอา HYUNDAI GRAND STAREX นะคะ ปี 2013 นะคะ มารีวิวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายนอกแล้วก็ภายในกันนะคะ ด้านนี้นะคะด้านหน้านะคะก็จะเป็นโฉมของปี 2013 เลยนะคะ มีไฟตัดหมอกด้านล่าง นะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะคะ สภาพยางได้ยางสวยมากๆเลยนะคะ ได้ยางมิชลินทั้ง 4 เส้นนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะ ยางมิชลินปี 2021 ใช้ได้ยาวๆกันเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะติดฟิล์มกรองแสงลามิน่ามาให้แล้วนะคะ รอบคันเลยนะคะ ใครได้ไปก็คุ้มมากๆเลย ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีบันได นะคะ มีบันไดให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์หลังนะคะ 4 จุด แล้วก็มีกล้องมองหลัง 1 ตัว เดี๋ยวเราเปิดไปดูด้านหลังกันค่ะ อันนี้เปิดมาดูภายในกันก่อนนะคะ ภายในนะคะ ตรงนี้ด้านหลังนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าเราปูพรมกระดุมแล้วรอบคันเนาะนะคะ ตรงนี้ ก็จะเป็นเบาะแบบ 40-60 นะคะ ปรับเดินหน้าถอยหลังได้อย่างนี้เลย นะคะ ตัวนี้จะเป็น 7 ที่นั่งนะคะ ตรงนี้ก็ไว้สำหรับเก็บสัมภาระได้นะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเลยนะคะ ตรงนี้ ได้น็อตสวยๆเม็ดอาร์คอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะมาดูแผงประตูด้านคนขับกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านในก็เป็นสี two-tone เช่นเดียวกันนะคะ สีครีมสลับกับสีดำนะคะ แล้วก็มีลายไม้ตกแต่งด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์อยู่ครบเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูบนรถกันนะคะ ตัวนี้ นะคะ จะเป็นรถ7ที่นั่ง เบาะด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีครีม นะคะ แล้วก็พวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัย Multi-Function นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ control วิทยุได้ที่พวงมาลัยเลย เลขไมล์นะคะ ตัวนี้วิ่งไปเพียง 120,400 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ด้านนี้ ก็จะเป็นที่ปรับไฟนะคะ ไฟหลังคาด้านพวกห้องโดยสารอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลกันค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่คอนโซลกันบ้างนะคะ คอนโซลนะคะ ก็จะได้คอนโซลที่ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะคะ เจ้าของเก่าใช้งานดีมากๆนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลแบบสี two-tone เนาะสีดำสลับกับสีครีมนะคะ มีตกแต่งลายไม้นะคะ ตามช่องแอร์นะคะ ตามวิทยุกรอบรอบๆนี้นะคะ ก็ดูแล้วหรูหรากับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวนี้ปูพรมกระดุมแล้วรอบคันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เก็บของ นะคะตัวนี้ก็ยังมีคู่มือการใช้งานค่ะ คู่มือการใช้งานรีโมทเครื่องเสียง นะคะอะไรประมาณนี้ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบนะคะ ใครได้รถคันนี้ไปก็ได้รถสวยมากๆเลยนะคะสภาพพร้อมใช้งาน ค่ะแล้วก็มาดูที่วิทยุกันบ้างนะคะวิทยุตัวนี้นะคะก็สามารถใส่ CD DVD ได้นะคะ Bluetooth ได้นะคะแล้วก็ มัลติมีเดียนะคะต่างๆได้เลยนะคะ Radio iPod นะคะเป็นดิสเป็นอะไรได้หมดแล้วก็ถัดมาด้านล่างนะคะก็จะเป็นที่เสียบUSB นะคะสาย AUX สายแจ็คนะคะเป็นที่จุดบุหรี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องวางแก้ว ใส่ได้2แก้วนะคะใหญ่ๆเลยแบบนี้ ด้านข้างตรงนี้นะคะเบาะ นะคะก็จะเป็นที่รองแขน นะคะตรงนี้ แล้วก็เบาะตรงนี้นะคะก็สามารถ พับขึ้นลงได้ อย่างนี้เลยนะคะ พับขึ้นลงได้ แล้วก็ด้านบนหลังคาค่ะตัวนี้ นะคะก็จะมีไฟ มีไฟอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็มีมือจับเวลาไว้สำหรับขึ้นลงนะคะ แล้วก็ไฟตรงนี้ ไฟตรงนี้นะคะก็ดวงสีส้ม ตรงนี้ใช้งานทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะตัวนี้นะคะประตูสองข้างนะคะเป็นยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะคะเป็นประตูธรรมดาอยู่นะคะด้านในนะคะเปิดเข้ามาจะเป็นด้านในก็จะเป็นเบาะ VIP นะคะ2แถวนะคะซึ่งนั่งสบายมากๆเป็นเบาะตัวใหญ่เลยนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็น7ที่นั่งนะคะ เดี๋ยวเราขึ้น ไปบนรถกัน ขึ้นมาบนรถนะคะ เบาะนี่นั่งสบายนะคะแล้วก็ พับไฟฟ้าได้นะคะเป็นไฟฟ้าหมดเลย จะปรับเอนนะคะหรือปรับตรงนี้นะคะก็จะสะดวกสบาย นะคะสองตัวนี้ทำได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ ด้านบนตรงนี้ นะคะก็จะเป็นจอตรงนี้เป็นออโต้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Hyundai Grand Starex เป็นตัว PREMIUM นะคะ จอตรงนี้ เปิดปิดได้แบบนี้เลยนะคะสามารถปรับแอร์ได้จากตรงนี้นะคะแอร์หลังนะคะแล้วก็มีช่องแอร์ทุกที่นั่งเลยนะคะ ทุกที่นั่งเลยมีไฟตรงนี้นะคะเดี๋ยวต้องเปิดจากข้างหน้า ไฟค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะเดี๋ยวเมื่อกี้เรามีเลื่อน มาด้านหน้าอันนี้เราเลื่อนถอยหลังไปก่อน นะคะแล้วก็เบาะตัวนี้นะคะก็สามารถปรับ นี่ปรับพับได้แบบนี้นะคะแล้วก็ ปรับเอนนอนได้แบบนี้เลยตัวนี้นะคะมันก็จะปรับแบบ 60-40 นะคะอย่างนี้ 60-40 แล้วก็มี เบาะกลางนะคะที่มีที่วางแก้วด้วยนะคะนอกจากที่วางแก้วตรงนี้ยังวางแก้ว ที่ข้างประตูได้อีก2อันนะคะแล้วก็รายละเอียดต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ เรามาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Hyundai Grand Starex ปี 2013 นะคะตัวเครื่องนะคะจะเป็นเครื่องยนต์ A2 แล้ว ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะคันนี้ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น HYUNDAI Grand STAREX นะคะขนาดเครื่องยนต์ก็คือ 2,500 ซีซีนะคะตัวนี้ นะคะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาเลยนะคะ ได้ยางปี 2021 นะคะได้สภาพรถสวยๆเลยนะคะ ค่ะก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนะคะ Hyundai Grand ปี 2013 ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 698,000 บาทเลยนะคะย้ำอีกทีนะคะจัดโปรโมชั่นสำหรับนี้เลยนะคะราคา 198,000 บาทสำหรับรถคันนี้นะคะจดทะเบียนเป็นป้ายดำแล้วเป็นรถส่วนบุคคลนะคะแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใด นะคะติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ0910482587 นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะแล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จะเดินทางเข้ามาดูนะคะศูนย์รวมรถยนต์ 11 12 ออโต้ของเรานะคะอยู่ ซอยบรมราชชนนี 99 นะคะตลิ่งชันกรุงเทพนะคะเลยสายใต้ใหม่มาประมาณ 900 เมตร สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะรถสวยอยู่ไม่นานนะคะแล้วก็ท้ายคลิปนี้นะคะฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะขายรถกับเรานะคะไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถยุโรปรถสไตล์ไหนก็แล้วแต่นะคะเราสามารถประเมินรถออนไลน์ได้นะคะติดต่อเข้ามาตามที่เบอร์ที่ขึ้นไว้ให้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ